สวัสดีครับ ที เอฟ ธนภัทรเจริญฟาร์มบ้านหลักด่านตำบลหนองแวงโสภะอำเภอพลจังหวัดขอนแก่นนะครับ นี่สินค้านำเสนอครับคุ้มวัว ที เอฟ ของเรานะครับนี่ ตอนนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะครับอันนี้รอประกอบนะครับให้ลูกค้านะครับนี่ ของเรา นี่นะครับ เป็นอ่าของเรา ก็มีจำหน่ายอยู่ที่ร้านเมืองพลยาสัตว์นะครับปักหมุดมาได้นะครับของเราจะประกอบไปไว้อยู่ตรงที่ร้านเมืองพลยาสัตว์อ่าก็มีใช้ S M L X L นะครับก็เริ่มต้นที่ แปดร้อยห้าสิบ แปดร้อยแปดสิบ เก้าร้อย และ เก้าร้อยห้าสิบ นะครับของเราก็จะมีสัญลักษณ์ ที เอฟ เป็นตัวนี้นะครับ ของเรานะครับฝากไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ครับเช้านี้ก็จะพามาชม พื้นที่ของเรานะครับเหมือนเดิมนะครับพื้นที่ของเราที่เรา ทำการเกษตรอยู่ในพื้นที่ตรงนี้ก็ มีการปลูกหญ้าเพื่อเลี้ยงวัวเป็นหญ้าแพงโกล่าหญ้าไนท์หญ้ารูซี่แล้วก็หญ้ามันมาเลนะครับ แล้วก็ตอนนี้ของเราก็อันใหม่ก็คือปลูก ต้นยางนาไว้กินเห็ดนะครับ อ่า ระยะปลูกก็คือสี่เมตรคูณสองเมตรระยะระระยะห่างแถวสี่เมตรระยะห่างต้นสองเมตรนะครับอ่าตอนนี้ก็หนึ่งร้อยต้นนะครับ หนึ่งร้อยต้นเป็นเช้าวัน อังคารที่สิบแปดมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ นี่นะครับ พาชมก่อนนะครับอันนี้เป็นยางนานะครับ ยางนาหนึ่งร้อยต้นน่าจะอยู่ในพื้นที่ สองงานนะครับ ปลูก สลับเอ้ยไม่ใช่ปลูกปลูกในแปลง หญ้าแพงโกล่าเลยนะครับนี่เป็นแปลงหญ้าแพงโกล่าของเราเลยนะครับนี่ ต้นไม้ก็จะอยู่ตรงนี้นะครับวันนี้วันที่สิบแปดก็คือปลูกไว้แล้วสิบแปดวันนะครับ ผมก็จะเอาให้มันจำง่ายๆนะครับอ่า จะทำอะไรก็น่าจะเป็นแบบต้นเดือนกลางเดือนปลายเดือนอย่างนี้มันถึงจะจำได้ครับเนี่ยปลูกวันที่หนึ่งมิถุนายนนะครับเนี่ย พื้นที่ทั้งหมดตรงนี้นะครับ เป็นแปลงหญ้าแพงโกล่านะครับ ที่ เราก็ยังใช้ เลี้ยงวัวเหมือนเดิมเดี๋ยวเราจะตัดเลี้ยงวัวเหมือนเดิมนะครับนี่ แต่ฝนไม่ตกนะครับเมื่อคืนฝนก็ไม่ตกนะครับคืนวันที่สิบเจ็ดไม่ตกนะครับ ที่เราปลูกเอ่อเดี๋ยวขอคุยเรื่องนี้ก่อนนะที่เราปลูก ในอย่างนี้เพื่อจะให้สะดวกต่อการรดน้ำคือเราจะสูบน้ำราดไปเลยนะครับเพราะว่ามันแบ่งเป็นล็อกเป็นล็อกอยู่แล้วนะครับ สูบน้ำใส่ล็อกนั้นก็คือเต็มแล้วก็คืออันนั้นก็คือวิธีการรดน้ำของเราที่เราวางแผนไว้นะครับ เราก็จะไปพาไปดูแปลงหญ้าของเรานะครับแปลงหญ้าของเรา เข้ามาฝั่งนี้กัน อันนี้เป็นแปลงที่เรา ขึงรั้วไฟฟ้าไว้นะครับนี่ก็เป็นแปลง แพงโกล่าอีกแปลงหนึ่งที่อ้าวถือว่าอุดมสมบูรณ์นะครับแต่ว่าหญ้าธรรมชาตินี่ขึ้นหนาเลยนะครับแปลงนี้ หญ้าธรรมชาติของเราขึ้นหนาเลยนะครับ
ก็สู้กันระหว่างแพงโกล่ากับอันนี้ก็จะเป็นป่าไม้ที่พี่ชายปลูกไว้นะครับ มีหลายชนิดครับข้างในผมเคยถ่ายลงคลิปไปแล้วนะครับ ผมก็เลยปลูกเพิ่มอีกร้อยต้นนะครับยางนาส่วนแปลงนี้ก็เป็นแปลงแพงโกล่านะครับของผมแปลงแพงโกล่า ซึ่งผมก็จะ เอาวัวลงอยู่นะครับ นะ แล้วก็ทะลุไปตรงโน้นเลยเราจะเปิดประตูตรงนี้นะครับ มันมีที่เปิดอยู่ถ้าผมจำไม่ผิดนะ ไม่ที่เปิดเดี๋ยวผมจะเปิด มันเป็นรั้วนะครับรั้วกั้นไว้ เปิดให้วัวลงไปแทะเล็มนะครับ เช้าวันอังคารที่สิบแปดมิถุนายนนะครับ สำหรับคนที่มาชมคลิป ใหม่ก็สวัสดีนะครับตอนนี้ท่านกำลังอยู่กับเรานะครับ ที เอฟ ธนภัทรเจริญฟาร์มบ้านหลักด่านตำบลอำแวงโศกพระอำเภอพลจังหวัดขอนแก่น ก็จะถ่ายเกี่ยวกับการเลี้ยงวัวเลยนะครับ การเลี้ยงวัวเลยคอนเทนต์เลี้ยงวัวที่คอกของเรานะครับ ที่ฟาร์มที่คอกของเราว่าเราทำอะไรไปบ้างนะครับแต่ละวัน ก็ไม่มีอะไรมากนะครับแต่ละวันก็ มีแต่พาดูแปลงหญ้านะครับเพราะว่าวัวไม่ค่อยได้ถ่ายนะครับเพราะว่าวัวมันอยู่ในคอกผม ต้องมีงานประจำทำ ตอนเย็นก็ ไม่ค่อยมีเวลาถ่ายก็จะมีเวลาแค่ช่วงเช้านี่นะครับ สำหรับคนที่อยากติดตามก็กดติดตามได้นะครับ ก็จะเป็นพวกแปลงหญ้านี้นะครับให้ดู บริบทของคอกผมที่ผมเลี้ยงวัวนะครับตอนนี้มีวัวทั้งหมดสิบเก้าตัวนะครับให้ดูเลี้ยงวัวนะครับว่าอ่าณตอนนี้คลิปวันที่สิบแปดมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเนี่ยอ่ามันเป็นประมาณนี้ เดี๋ยวอีกประมาณสัก สองสาม อาทิตย์ที่ฝนตกหรือว่าอะไรตกมันจะปรับเปลี่ยนไปขนาดไหนนะครับ อย่างตรงนี้คือเป็นแปลงหญ้าในนะครับที่เรา ปล่อยวัวลงแทะเล็มแปลงที่ผมยืนอยู่ตรงนี้ปลูกในไฮนานะครับปลูกในไฮนาไฮนาไฮนี่ประมาณหนึ่งไร่นิดๆนะครับหนึ่งไร่นิดๆหนึ่งไร่ประมาณสามห้าสิบตารางวาประมาณนี้นะครับไม่ใช่ไม่ถึงหนึ่งไร่หนึ่งงานนะครับ เราเดินลงมาตรงข้างล่างเราเจอถุงเจออะไรเราก็ต้องเก็บออกนะ ถุงพลาสติกนะครับ ก็ อันนี้คือผมปล่อยวัวลงมาแล้วนะครับแปลงนี้น่าจะอยู่ที่ประมาณอายุสี่เดือนนะครับ หญ้าสี่เดือนนะครับนี่ หญ้าไหนสี่เดือน ผมปล่อยลงแทะเล็มเลยนะครับ ไม่ได้ตัดนะครับ เครื่องตัดเครื่องม้วนผมก็มีนะครับแต่ไม่ได้ทำนะครับนี่ผมปล่อยลงเลยนะครับแล้วแต่วัวจะกินนะครับนี่มันก็จะกินเนี่ยกินแล้วมันก็ขี้ใส่อย่างนี้นะครับถ่ายใส่แล้วก็มันก็จะไม่กิน ก็ไม่เป็นไรนะครับไม่เป็นไร เราไม่ได้ จำกัด ขนาดว่าคุณต้องกิน ให้มัน สั้นเตียนขนาดนั้นเพราะว่าวัวไม่ใช่วัวนะครับเพราะว่าหญ้าไนนี่ โดยหลักธรรมชาติแล้วเป็นหญ้าที่โตเร็วมากเลยนะครับ เป็นหญ้าที่ ถ้าเราบำรุงถึงๆเอาเอาเอาง่ายๆเลยนะครับอันนี้คืออ่าให้ความรู้ไปนิดนึงคือถ้าเรา เขาเรียกอะไรถ้าเราปลูกในพื้นที่เดียวกันแล้วก็ให้ปุ๋ยให้น้ำเท่ากันเนี่ย กับหญ้าทุกอย่างนี่ที่เขาอ่าเขาเรียกอะไรนะ เขาเรียกอ่า ว่าคนที่เขาเคยปลูกแล้ว อ่า ที่เขามีประสบการณ์แล้วเขายกให้เป็นหญ้าไหนเป็นหญ้าที่ มีความเจริญ เติบโต ตอบโจทย์ได้ดีเป็นอันดับหนึ่งนะครับเป็นอันดับหนึ่งเลยนะครับ เป็นอันดับหนึ่งนะครับ เจริญเติบโตได้เป็นอันดับหนึ่งนะครับเหมือนกับว่าเราเอาหญ้า ไหนหญ้าเพงโกล่าหญ้าลูซี่หญ้าอะไรมาปลูกไว้พื้นที่เดียวกันแล้วก็ เราลดน้ำให้ปุ๋ยในปริมาณที่เท่ากันนะครับ จะเป็นหญ้าไนท์นะครับที่ เจริญเติบโตได้ดีตอบสนองได้ปุ๋ยได้ดีนะครับ ดีมากนะครับได้ดีไม่ใช่ดีธรรมดาดีมากนะครับ แต่ข้อเสียก็คืออาจจะวัว ทุกท่านอาจจะไม่ได้กิน ทุกตัวหรือว่าไม่ได้กินอ่าเขาเรียกอะไรนะ โอ้ไม่ได้เอานี่มาด้วยไม่ได้กินแบบ ผมก็ต้องตอนเช้าผมก็ต้องมาสำรวจอ่า ไอ้นี่ด้วยนะครับรั้วไฟฟ้าวัวทุกตัวอาจทุกคอกอาจจะไม่ได้กินดีตลอดนะครับแต่ว่าถ้าเป็น เขาเรียกอะไรถ้าเป็นอ่าควายควายจะกินดีนะครับ ควายจะกินดีมากเลย อันนี้คือเล่าประสบการณ์ที่แชร์มานะครับ ส่วนตัวผมก็ลองปลูกดูแล้วก็ใช่อย่างที่ว่านะครับแต่ว่า ใช่ในส่วนที่ว่าการเจริญเติบโตนะครับส่วนที่วัวจะกินดีไม่ดีก็เป็น อีกเรื่องหนึ่งนะครับวัวผมมันก็กินอยู่นะครับ มันอาจจะกินเพราะว่ามันไม่มีหญ้ากิน ก็ได้นะครับ เพราะว่าส่วนมากก็หลายๆท่านหรือหลายๆฟาร์มที่เอาไปปลูกก็มีปัญหาเรื่องปลูกแล้ววัวไม่กินนะครับนี่อย่างแปลงนี้เพิ่งปลูกปล่อยได้สองวันนะครับวันนี้ วันนี้วันอังคารก็จะเป็นวันที่สามนะครับปล่อยวันอาทิตย์นะครับวันอาทิตย์จันทร์ หนึ่งวันอาทิตย์สองวันจันทร์นะครับสามวันอังคารนะวันที่สามวันนี้เป็นวันอังคารนะครับ หญ้าแปลงนี้ห้าเดือนสิบแปดวันนะ ดูนะครับ เหมาะสำหรับการทำท่อนพันธุ์นะครับแต่ว่าไม่ได้ทำนะครับ ไม่ได้ทำท่อนพันธุ์นะครับ เพราะว่าเกษตรกรแล้วก็ มองว่า มันไม่ มันไม่อะไรวัวไม่ค่อยกินนะครับวัวไม่ค่อยกินแล้วก็ ส่วนมากก็ ไม่ได้เลี้ยงวัวเยอะ ถึงขนาดนั้นนะครับเลี้ยงคนละ ห้าหกตัวปลูกหญ้าอะไรก็ ปลูกหญ้าอะไรก็ได้นะครับ นอกจากคนที่ตั้งใจจะปลูกขายนะครับ ข้อดีของ หญ้าในก็น่าจะเป็นหญ้าสดนะครับก็มีหญ้าสดให้กินตลอด สำหรับคนที่มีพื้นที่อาจจะจำกัดนิดนึงนะครับ แต่ว่า ในส่วนของคนที่มีพื้นที่เยอะๆก็น่าจะปลูกหญ้าแพงโกล่าแพงโกล่า ทำหญ้าแห้งได้นะครับทำหญ้าแห้ง หมายถึงว่าทำหญ้าแห้งขายได้นะครับทำหญ้าแห้งขายได้ ครับก็ ปลูกหญ้าเพงโกล่านะครับทำหญ้าแห้งได้นะครับอันนี้พื้นที่เยอะนะครับสำหรับคนที่แบบว่า ปลูกแล้วเหลือให้วัวตัวเองกินก็ทำหญ้าแห้งขายนะครับแต่ว่าก็ต้อง <coughs> โทษครับ <coughs> ก็ต้องมีเขาเรียกอะไรนะมีตลาดรองรับนะครับ อันนี้ที่ผมปลูกคือผมปลูก เพื่อเลี้ยงวัวตัวเองนะครับ ก็เลยไม่ได้มองถึงเรื่องอ่าจำหน่ายเป็นหลัก เปิดแบ่งสำหรับพื้นที่ใกล้เคียงได้นะครับที่ผมถ่ายให้ดูนี่คือถ่ายให้ดูชีวิตวิถีชีวิตของคนเลี้ยงวัวจริงๆนะครับ ว่ามันเป็นยังไงนะครับ เลี้ยงวัวแต่ละวันว่ามันเป็นยังไงแต่ละวัน ตอนนี้เราทำอะไรไปบ้างต่อก่อนผมทำเปลือกมะล้างหมักยีสต์ให้วัวกินนะครับ วัว ตอนนั้นได้เดือนละ ตอนที่วัวมีราคาตัวผู้ก็ได้เดือนละเป็นพันพันพันหนึ่งร้อยพันสองร้อยนะครับต่อเดือนนะ ครับของเราก็ปลูกไว้ให้วัวเรากินนะครับเราก็ จะเป็นการถ่ายในส่วนที่เราเลี้ยงประจำทุกวันแต่ก่อนผมก็ทำเปลือกมันล้างหมักยีสต์ให้วัว กินนะครับตอนนี้ก็เหลือนะครับแต่ยังไม่ได้ให้กินเฉยๆผมมองดูแล้วว่ามันต้นทุนมันเยอะ แล้วก็มันจะมันขาดทุนตั้งแต่เราคิดจะซื้อแล้วครับ ผมลงทุนซื้อถัง หนึ่งร้อยห้าสิบลิตรไปตอนนั้นนะตอนนั้นนะถังละสามร้อยห้าสิบบาทนะครับ ผมมีประมาณแปดสิบถังได้นะครับ คูณไปเลยครับสามร้อยห้าสิบคูณแปดสิบถังลงทุนไป สองหมื่น กับ สามหมื่น นะครับอืมเฉพาะซื้อถังนะครับตอนนี้ถังก็ยังอยู่นะครับเนี่ยมันเป็นการลงทุนที่ตอนนั้นเราคิดว่ามันน่าจะไปได้ดีแต่พอเจอสภาพวัวราคานี้ก็ ไม่ได้ซื้อแล้วนะครับผมก็ปล่อยเลย ปล่อยก็คือเลี้ยงหญ้าธรรมชาติอีกหนึ่งหญ้าธรรมชาติผมก็มีแล้วนะเอ้ยไม่ใช่หญ้าธรรมชาติหญ้าที่เราปลูกไว้ก็ครบสิบไร่แล้วตามที่เราต้องการแล้วนะครับ หมายถึงว่าหญ้าที่เราปลูกใหม่ให้มันครบสิบไร่นะครับหมายถึงทั้งหมดเราจะมีอยู่ประมาณสิบสองไร่นะครับหญ้า แต่ว่าหญ้าที่เราปลูกอ่ะเนี่ยตรงนี้ เราปลูกเพิ่มให้มันครบสิบไร่แล้วแล้วก็รวมทั้งหมดเป็นสิบสองไร่นะครับ ที่เราปลูก ของเราก็เลยตอนนี้ก็เลยมองเป็นการเลี้ยงแบบ เขาเรียกอะไรเลี้ยงแบบ ให้กินหญ้าร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ลำเลิมก็ไม่ได้ซื้อแล้วนะครับเพราะว่ามองว่ามัน มันเปลืองไปโดยใช่เหตุนะครับ ไม่ได้เปลืองที่ว่าเปลืองโดยใช่เหตุนี่ก็คือเพราะว่าวัวมันไม่อ่าราคามันไม่ดีนะครับถามว่าเลี้ยงหญ้าเนี่ยคือหญ้าผมพอนะครับผมเลี้ยงได้อ่าไม่ใช่ว่าอ่าเลี้ยงแล้ววัวผมจะผอมถึงขนาดแบบเดินเซเดินอะไรไม่ใช่นะครับหญ้านี่ครับอย่างเงี้ย ผมปล่อยแปลงกินทุกวันนะครับเนี่ยหญ้าดูหญ้าเนี่ย ดูหญ้าของเรานะครับ ดูครับ ยาวมาก วัวมันผมผมผมก็ได้กินหญ้าเต็มที่นะครับไม่ใช่ว่าไม่ได้กินเปลือกมันล้างไม่ได้กินลำแล้วจะกินอ่าหญ้าไม่เต็มอิ่มไม่ไม่ใช่นะครับไม่ใช่ คือมีหญ้าทดแทนผมก็เลยลดตรงนั้นได้ในส่วนของที่ไม่มีหญ้าผมก็ต้องเสริมตรงนั้นนะครับไม่ได้ทิ้งนะครับไม่ได้ทิ้งอืมแค่เราปรับเปลี่ยนให้ตามอ่าเขาเรียกอะไรนะตามความสมดุล ของอ่าราคาวัวนะครับอ่า เพราะว่าถ้าตอนนี้ถ้าเราไปฝืนเลี้ยงอย่างนั้นน่ะวัวมัน อ้วนใหญ่โตจริงนะครับแต่ว่ามันไม่ได้ราคาเราก็ไม่รู้จะทำไปทำไมนะครับ เราก็เลยพักตรงนั้นไว้ก่อนให้เลี้ยงหญ้า อ่าร้อยเปอร์เซ็นต์ก่อนตอนนี้ พูดได้เลยนะครับว่าเลี้ยงหญ้าได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ อันนี้พามาดูแปลงหญ้าลูซี่ของเรานะครับ ดูนะครับนี่ ความยาวเราจะปล่อยแปลงลงต่อไปนะครับเดี๋ยวปล่อยลงตรงนี้แหละ ต่อไปเราก็จะปล่อยแปลงลงตรงนี้ต่อไปนะเนี่ยของผมก็วางแผนไว้อย่างนี้นะครับ ดูหญ้านะครับหญ้ามันยาวมากเลยนะครับวัวมันก็จะ กินไปเรื่อยๆนะครับแทะเล็มไปเรื่อยๆย่ำไปด้วยแทะเล็มไปเรื่อยๆก็ไม่ใช่ปัญหานะครับ เพราะมันเป็นเขาเรียกอะไรนะเป็นอ่า สันอ่าเป็น วิถีชีวิตของวัวอยู่แล้ว นี่ตรงนี้นะครับที่ผมให้เขา ให้ คนในหมู่บ้านมาตัดแล้วก็เอา อ่าขี้วัวลงหมายถึงว่าตัดหญ้าไปกระสอบหนึ่งก็เอาขี้วัวมาใส่ให้ผมกระสอบหนึ่งนะครับเมื่อกี้นี่ ยังเห็นรอยขี้วัวอยู่นะครับนี่ ตรงนี้หญ้ามันจะอ่อนแล้วก็วัวก็จะกินดีมากเลยนะครับเวิ้งตรงนี้นะครับนี่ วัวกินไปแล้วนะครับนี่ กินหมดไปเกือบหมดแล้ว สั้นแล้วนะครับสั้นกว่าตรงนี้นะครับแต่ส่วนตรงนี้ก็เลื้อยล้มไปแล้วครับเพราะว่าหญ้าห้าเดือนสิบแปดวันนะครับเนี่ย ผมจะปล่อยกินประมาณอีกสองอาทิตย์นะครับอาทิตย์หนึ่งสองอาทิตย์ แล้วก็นี่สระน้ำของเราเราก็จะสูบน้ำขึ้นมาใส่แล้วก็หว่านปุ๋ยนะครับ แล้วก็จะทำอย่างนี้นะครับที่เรา วางแผนไว้ ถามว่าทำไมไม่ตัดให้กินก็ตัดได้นะครับแต่ว่าตอนนี้เรา เราเราเราขี้เกียจตัดนะครับ ก็เลยใช้เป็นวิธีปล่อยแปลงเอานะครับ วัวมันก็จะลงมาแทะเล็มอย่างนี้นะครับเนี่ย เดี๋ยวเราพาไปดู แปลงที่ ก่อนที่เราปล่อยมาประมาณเดือนหนึ่งหรือ ได้นะครับ สูสีเดือนหนึ่งนะครับ ครับนี่นะครับแปลงข้างกันนะครับแปลงนี้ผมก็ล้อมแล้วนะครับเดี๋ยวผม ผมรอฝนนะรอฝนธรรมชาตินะครับเขาว่าวันที่ยี่สิบถึงยี่สิบสี่ฝนจะตกนะครับถ้าฝนไม่ตกแล้วผมจะสูบน้ำของผมใส่นะครับน้ำ บาดาลผมเนี่ยสูบน้ำใส่นี่แล้วก็หว่านปุ๋ยนะครับสองไร่นะครับแปลงนี้สองไร่ผมปล่อยได้ประมาณเดือนหนึ่งนะครับเดือนหนึ่ง เดือนหนึ่งน่าจะได้ ไม่ได้ก็สูสีนะครับที่ผมทำ เดือนหนึ่งเลย แล้วก็มาแปลงนั้นแปลงนั้นอาทิตย์ หนึ่งอาทิตย์ได้แล้วประมาณแปดวัน ก็มาลงแปลงนี้ด้วยอีกสองวันนะครับวันนี้วันที่สาม ครับแล้วก็ช่วงนี้อาจจะ บอกว่าช่วงนี้อาจจะบอกว่าทำไมไม่เห็นผมถ่ายคลิปอ่าตัดหญ้าให้วัวนะครับอยากดูรถตัดหญ้าหรือว่าอยากดูรถม้วนนะครับ อ่าตัวตอนนี้ก็คืออย่างนี้นะครับนี่ ผมก็ปล่อยแปลงนะครับปล่อยแปลง ไม่ได้อ่าตัด ให้วัว แล้วจะเป็นการปล่อยแปลงเลย โดยการไม่ได้ตัดนะครับ ในส่วนของเราจะเก็บรายละเอียดอ ของการที่เราแปลงที่เราปล่อยแล้วยังไงเนี่ยผมมีความคิดว่า หลังจากที่ผมปล่อยวัวลงแล้วผมจะเอารถมาตัดแล้วก็ตัดแล้วก็ตากแดดไว้สักแดดสองแดดแล้วก็เผานะครับ เผาเผาหญ้าทิ้งเลยนะครับเผาหญ้าที่มันเนี่ยที่มันเป็นตอเป็นพวกอะไรเนี่ยต้องเผาทิ้งนะครับ เผาทิ้ง เพื่อว่าเพิ่ม คาร์บอน ให้กับดิน ไม่ได้เพิ่มปุ๋ยนะ เผาก็มีน่าจะมีดี ส่วนหนึ่งเพราะว่าเผาเราเผาหญ้าเฉยมันไม่ได้เยอะถึงขนาดนั้นอันนี้วางแผนไว้เฉยนะครับหรืออาจจะไม่เผานะครับอาจจะ สูบน้ำใส่หว่านปุ๋ยได้เลยนะ ส่วนแปลงนี้ก็เป็นแปลงมันมาเลยนะครับ ที่เราใช้ท่อนปันแค่หกสิบ กิโลกรัมในการปลูก ปลูกแบบปลูกแบบหลุมนะครับหลุมเป็นแถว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 นะครับโดยการย่ำโดยการเอาใช้เท้ากด กดลงไปในดิน ให้มันเป็นหลุมเป็นหลุมนะครับเพราะว่าโดยลักษณะของหญ้านะมันเป็นหญ้าเลื้อยนะครับ ลักษณะพันธุ์ของหญ้าเลื้อยที่ผมเจอ อ่ะมันก็จะมีพวก ที่เอ่ยมาได้ก็คือหญ้ามันมาเลหญ้าแพงโกล่า หญ้าอ่าอะไรเนี่ยหลงซุปเปอร์หญ้าขนเป็นพวกนี้นะครับ ในพวกของหญ้าเผาหญ้าอะไรผมไม่รู้นะครับพวกนั้นนะครับ ในส่วนของที่เป็นมันเป็นหญ้าเลื้อยเนี่ยที่เห็นได้ชัดเลยก็จะมีหญ้าขนมันมาเลหลงซุปเปอร์แล้วก็หญ้าแพงโกลาพวกนี้มันจะเลื้อยเลื้อยเลื้อยปกคลุมพื้นที่แล้วก็แตกออกหน่อออกไปตามข้อนะครับ ซึ่งเราสามารถปลูกแบบ พื้นที่ ห่างๆได้นะครับ หลุมละเก้าละเก้าหรือว่าเราโรยบางๆนะครับบางชนิดที่แบบว่า กระสอบหนึ่งเราโรยได้ชนิดที่แบบว่าหนึ่งงานไปเลยอย่างเงี้ยนะครับ กระสอบละหนึ่งงานหรือสองกระสอบได้หนึ่งงานนะครับอย่างเงี้ยมันสามารถได้เพราะว่าเดี๋ยวมันจะแผ่ขยายออกมา เต็มพื้นที่นะครับมันไม่เหมือนกับหญ้าพวกนี้นะครับเนี่ยอันนี้หญ้าลูซี่นะครับเห็นไหมครับ เป็นกอใครกอมันนะครับที่ตรงนี้นะครับแตกหน่อโดยการแทงออกรอบ รอบกอนะครับเหมือนกับหญ้าไนนะครับนี่อีกหญ้าหนึ่งของเราคือหญ้าไน หญ้าไนนี่ต้องการความหนานะครับต้องการปลูกหนาเลยนะเพราะว่าหญ้ามีลักษณะของการแตกกอขึ้นข้างๆนะครับ แตกหน่อขึ้นเหมือนหน่อคานะครับ แตกหน่อออกข้างตลอดไม่เลื้อยนะครับไม่เลื้อย ต้องบอกก่อนนะครับว่าไม่เลื้อยแตกหน่อออกข้างแตกหน่อเพิ่มเพิ่มจำนวนหน่อออกข้างกอนะครับไม่ได้เลื้อยทอดตัวเหมือนมีไหล เหมือนหญ้าแพงโกล่าหญ้ามันมาเลหญ้าไนเอ้ยหญ้ามันมาเลหญ้าลงซุปเปอร์หญ้าขนนะครับไม่ได้โน้มตัวลง ลาบไปกับพื้นแล้วก็หยั่งรากลงไปนะครับอันนี้จะเป็นการลักษณะการแตกออกข้าง ก็เลยทำให้การ เจริญพันธุ์หรือว่าการขยายพันธุ์ต้องอาศัยเวลา กว่าหญ้าที่มันเป็นหญ้าเลื้อยนะครับ แต่โดยลักษณะของ การปลูกแล้วผมก็ว่ามันก็ทนทนเกือบหมดทุกหญ้านะครับ แต่ว่าที่ผมเคยปลูกแพงโกล่าสี่ห้าห้าปีที่แล้วได้เลยนะครับแพงโกล่าเนี่ยทนจริงนะครับทนทน ทนมากเลยเนี่ยเหมือนอย่างหน้าแล้งทุกปีผมก็จะปล่อยวัวลงแทะเล็มอย่างนี้ทุกปีนะครับแล้วพอหน้าฝนเราผมก็ไม่ได้ปล่อยวัวลงหญ้ามันก็ยาวขึ้นมาแล้วก็ได้ตัดนะครับมันก็ไม่ตายนะครับแต่ว่ามองดูแรกๆนี่ไม่ไม่ไม่มีหญ้าเลยนะครับแต่ไม่ตายก็เหมือนกับหญ้าหวายนะครับ เราปล่อยวัวแทะเล็มทุกวันเราไม่รู้หรอกว่าหญ้าหวายมันไม่ตายนะพอฝนตกหรือว่าไม่ได้มีอะไรเข้าไปรบกวนมันก็ขึ้นมาใหม่เหมือนเดิมนะครับ ส่วนแปลงนี้เป็นหญ้าลูซี่ก็ ก็จะเหลือไว้เหมือนเดิม หมายถึงว่าถ้าฝนดีก็จะปลูกหญ้าอื่นเพิ่มก็จะเป็นหญ้าไนท์นะครับที่มองไว้เพราะว่าได้ผลผลิตเยอะ เอ่อได้ผลผลิตเร็วอ่าไม่ได้ผลผลิตได้ผลผลิตเร็วต่อรอบนะครับอ่าน่าเป็นหญ้าไนท์โดยการปักดำเอานะครับปักดำแล้วก็ให้มัน อ่าแตกหน่อค่อยๆแตกหน่อไปอาจจะปีหนึ่งสองปีถึงจะเต็มแปลงก็ไม่เป็นไรนะครับเอาหญ้าอื่นแล้วก็หญ้าลูซี่ที่มันหลงเหลือไปหรือว่าหญ้าธรรมชาติที่มันหลงเหลือไป ก็ได้นะครับอ่า เพราะว่าเรามองว่าอ่ารอบตัดเร็วน่าจะ ทำให้วัวเราได้กินเร็วนะครับ เรามองอย่างนั้นนะครับแล้วก็เหมาะ เหมาะ ที่สุด กับการ ดูแลของเรานะครับเราต้องบอกอย่างนี้ก่อนเหมาะที่สุดกับการดูแลของเราหมายถึงว่ายังไงครับเหมาะที่สุดกับการดูแลของบริบทของเรานะครับ อ่าบริบทและพื้นดินพื้นที่ของเรานะครับเราต้องบอกอย่างนั้นนะครับไม่ใช่ว่าหญ้าทุกอย่างไม่ดีนะหญ้าทุกพันธุ์ดีหมดนะครับดีดีคือแต่ก่อนเห็นไหมครับว่าผมขอยกตัวอย่างฝั่งทางโคราชนะครับโคราชโคราชเขาจะปลูกหญ้าเนเปีย เยอะนะครับเอ่ออันนั้นพื้นที่เขาดีแล้วก็ตอบโจทย์ดีมากเลยนะครับพื้นที่ต่อไร่ผลผลิตต่อไร่สูงนะครับอย่างนั้น สามารถขายได้ไร่ละเป็นตันนะครับหญ้าสับอย่างนั้นอ่ะโอ้ ไร่ละเป็นไม่ใช่นะครับตันละเป็นพันนะครับตันละเป็นพันบาทนะครับอย่างนั้นนะแต่ผมปลูกแล้วผมมันไม่ตอบโจทย์ไงครับเนี่ยมันก็เลยมีข้อเปรียบเทียบเอ้ยบางคนอาจจะว่าเอ้ยทำไมไม่ปลูกหญ้านี้หญ้านี้มันดีนะ ใช่ครับมันดีแต่ว่ามันไม่ตอบโจทย์สำหรับพื้นที่ผมแล้วก็บริบทที่ผมทำอยู่ผมอาจจะไม่มีเวลาอยู่กับหญ้า ตลอดนะครับ ไม่ได้มีเวลาดูแลหญ้าไม่ได้มีเวลารดน้ำใส่ปุ๋ย บำรุงนะครับหมายถึงว่าตัดออกแล้วต้องได้ใส่ปุ๋ยได้ รดน้ำเลยอย่างนั้นผมไม่มีเวลาทำอย่างนั้นนะครับผมก็มีเวลาแค่ตอนเช้านิดหน่อยแล้วก็นี่แหละพอได้ถ่ายคลิปให้ดู ทุกเช้าหรือว่า ตลอดก็จะเป็นในส่วนของถ่ายคลิปก็จะมีประมาณนี้นะครับก็จะมีเฉพาะแปลงหญ้านะครับเพราะว่าผมไม่ได้มีเวลาเยอะขนาดนั้นนะครับ ก็จะมีในการถ่ายคลิปก็คือดูหญ้าแล้วก็พูดคุยแล้วก็เนี่ยเครื่องตัดหญ้าเครื่องม้วนฟางก็จะประมาณนี้นะครับผมก็มีคอนเทนต์มีแค่นี้นะครับอยู่ในแปลงหญ้าผมแล้วก็มีวัวแค่นั้นนะครับ มีวัวมีอะไร ในส่วนของการ สูนเขาวัวหรือว่าทำเขาวัวหรือว่าตีเบอร์พวกนั้นนะผมก็ไม่ค่อยได้ทำนะไม่ค่อยได้ถ่ายไว้นะครับ แต่ว่าทำนะครับเราทำตลอดนะครับ เราทำตลอดในส่วนของใครที่อยากดูก็ คอมเมนต์มาได้นะครับผมมีหมอประจำ ทำให้นะครับ ไม่ใช่ไม่มีนะครับผมมีนะครับแต่ผมไม่ได้ถ่ายเฉยๆนะครับเออ บางครั้งหน้างานเราก็ไม่ค่อย ถ่ายเท่าไหร่ เราก็ยุ่งอยู่กับหน้างานนะครับเออ อย่างเงี้ยผมก็จะมีเวลาเฉพาะช่วงเช้านิดๆหน่อยๆถ่ายให้ดูนะครับก็จะเป็นมีอะไรมาให้ดูก็มีเฉพาะแปลงหญ้านะครับมีวิธีการเลี้ยงของเราว่าตอนเราตอนนี้เราเลี้ยงแบบไหนเราเลี้ยงแบบปล่อยแปลงนะเราไม่ได้ตัด ว่าเวลาเราน้อยแล้วก็หญ้ามันยาวแล้วอย่างเงี้ยเออ ปล่อยให้วัวลงกินเลยเพราะว่ามันทำได้อ่ามันทำได้โดยการล้อมรั้วไฟฟ้าอย่างเงี้ยนะครับถ้าของเรามันทำไม่ได้เราก็ไม่ได้ทำนะครับเราก็น่าจะเป็นการตัดนะครับแต่ว่านี้มันทำได้ เราก็เลยต้อง อ่าปล่อยแปลง เนี่ยเมื่อกี้ก็เดินพาไปชมแปลงข้างในนั่นคือสิบไร่นะครับสิบไร่ สิบไร่ ส่วนแปลงนี้ก็ อยู่ใน สองไร่กับประมาณหนึ่งงานนะครับของหญ้าแพงโกล่านะครับเนี่ย ใครมาคลิปก่อนๆย้อนไปดูประมาณเดือนสองเดือนน่ะ แปลงนี้ที่ผมปล่อยแปลงลงแปลงครั้งแรกนะครับหญ้าก็จะยาวนะครับเนี่ย ตอนนี้คือหญ้ามันเยอะนะครับพื้นที่เขาเรียกว่าอะไรนะ พื้นที่ พื้นที่วัว ให้วัวแทะเล็มหญ้าเยอะ แล้วก็หญ้าก็มีแทะเล็มบ้างนะครับเป็นในส่วนของแทะเล็มนะครับ หญ้าพวกนี้มันก็เลยจะ ไม่ได้สั้นเตียนนะครับไม่ได้สั้นเตียนก็จะยาว ก็จะยาวก็จะมีแบบ ตอนกลางวันมันก็มาแทะเล็มทุกวันนะครับสามารถแทะเล็มได้ในส่วนของฟางตรงนี้ก็ สามารถกินได้ทั้งวันนะครับถ้าวัวจะกินนะครับ เราพามาดูก่อนนะครับเป็น ฟางม้วนก้อนกลมนะครับของเรานะครับสำหรับคนที่มาดูใหม่ก็นี่นะครับ ของเรานะครับนี่ เราม้วนเองนะครับเรามีเครื่องม้วนนะครับ ฟางม้วนก้อนกลมของเรา นี่ ไงครับนี่ ส่วนตรงนี้ก็คอกพัง <laughs> ก็เสียหายไป หลายสิบสี่สิบก้อนนะครับ ก็ปล่อยไปตาม อ่าเขาเรียกอะไรนะตาม ตามราคาวัว <laughs> อันนี้ของจริงเลยนะครับไม่ได้อ้างอิงจากไหนเลยนะครับเนี่ย ตามราคาวัวแล้วราคาวัวถูกก็ไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่นะครับอันนี้คือเป็น พื้นฐานของคนอยู่แล้วนะครับ เราก็จะให้ความสนใจเฉพาะ เรื่องที่เราต้องการทำหรือว่า มันตอบโจทย์ดีๆนะครับ เนี่ยทุกเช้าผมก็จะเอานี่นะครับไฟนอกวัวไปติดตั้งนะครับ ขี่ซาเล้งนะครับ เอ่อทำไมอาจจะบางคนอาจจะถามว่าสำหรับคนที่ดูคลิปมาจนถึงท้ายคลิปนะครับก็ดูให้มันเป็นแบบอ่าสารคดีไปเลย <laughs> ผมไม่รู้ว่าจะพูดอะไรนะครับทำไมบางคนถึงบอกว่าเออกล้องพี่ทำไมสั่นจังเลยอ่าทำไมพี่ถ่ายแบบขับรถ มอเตอร์ไซค์ก็ถ่ายหรือว่าเอ่อเดินลอดรั้วก็ถ่ายอย่างเงี้ยนะครับเพราะว่าผมมีเวลาจำกัดนะครับผมก็อยากให้ดูในส่วนของคนที่เขาเลี้ยงวัวจริงๆเขาทำอะไรนะครับอ่า ก็จะได้เอาไปปรับ ปรับได้นะครับ ปรับปรับได้มีข้อปรึกษาสอบถามก็สอบได้สอบถามได้นะครับ ปรับใช้นะครับ ปรับใช้ ผมยินดีตอบนะครับอ่า ผมก็เลยจำเป็นต้องถ่ายทุกช็อตให้ดูนะครับ เพื่อจะเป็นแบบว่าผมไม่ได้มีเวลาตัดต่อนะผมก็ผมก็จะลงยาวๆไปเลยนะครับคลิป วันไหนถ่ายสิบนาทีผมก็ลงสิบนาทีนะครับ วันไหนถ่ายยี่สิบก็ลงยี่สิบนะครับ ในถ่ายสามสิบก็ลงสามสิบไปเลยนะครับ ไม่ได้ไม่ค่อยได้ตัดต่อนะครับ คลิปเก็บเป็นคลิปยาวๆ นอกจากจะมีเวลาตัดต่อเพราะว่ามันก็คอนเทนต์เดิมๆครับ ผมก็จะถ่ายนี่แหละสำหรับคนที่เคยดูผมแล้วก็น่าจะ หลับตานึกภาพ ที่วัวผมออกหมดแล้วนะครับ ว่าเอ้ยตรงนี้เป็นแปลงหญ้าตรงนี้เป็นสระน้ำตรงนี้เป็นปลูกต้นไม้ ตรงนี้เป็นแปลงหญ้าเนเปียตรงเอ้ยเป็นแปลงหญ้าแพงโกล่าแปลงหญ้าไนท์แปลงหญ้ามันมาเลยแปลงหญ้าลูซี่นะครับสำหรับคนที่ดูประจำก็น่าจะรู้แล้วนะเพราะผมถ่ายแต่ว่าเดิมๆเลยนะครับซ้ำๆเดิมๆเลย ซ้ำๆเดิมๆตอนนี้ในคอกวัวสำหรับพูดถึงวัวก่อนนะครับวัวก็ตอนนี้ก็จะมีทำเขาเพิ่มอีกหนึ่งตัวเพราะว่าได้ตัวเมียแล้วก็ รอตีเบอร์สามตัวนะครับเป็น เอฟ สองทั้งสามตัว ก็นี่นะครับในส่วนของวัวก็จะเป็นนี้แล้วก็ ตรงนั้นก็รอคลอดปลายปีนะครับ วัวก็ออกลูกทุกปี ก็เดี๋ยว ตีเบอร์แล้วประมาณสักปีหนึ่งก็จะเปิดแบ่งแล้วนะเปิดแบ่ง เป็นปีนะครับถึงจะเปิดแบ่ง ให้วัวมันตัวโตก่อนนะครับ เพราะว่าเราไม่ได้ให้หัวอาหารข้นอะไรวัวมันก็ตามสภาพมันนะครับไม่ใช่ว่าอ่าวัวแปดเดือนตัวโตแล้วก็มันมันอันนั้นไม่ใช่นะครับของเราไม่ได้ขังอย่างนั้นนะครับ แล้วก็เลี้ยงธรรมชาติ ช่วงนี้ก็ไม่ได้เสริมอะไรแล้วขอให้หญ้ามีกินตลอดนะครับเนี่ย ก็เลยต้องได้มาเขาเรียกอะไรต้องได้มาลงดูแลกำกับหญ้านะครับว่าเอ้ยเราทำยังไงโจทย์คือเราจะทำยังไงเพื่อให้หญ้าเรามีกินตลอดปีหญ้าสดนะครับ มีกินตลอดปีโดยการตัดก็ได้ปล่อยแทะเล็มก็ได้นะครับแล้วแต่สะดวกในแต่ละช่วงนะครับอืม เนี่ยช่วงนี้คือฝนไม่ตกเราสามารถปล่อยแปลงได้นะครับปล่อยลงแปลงได้ต้องยอมรับว่าปล่อยลงแปลงได้แต่ว่าถ้าฝนตกมีน้ำขังในแปลงเราปล่อยไม่ได้นะครับแปลงหญ้าเสียหายนะครับเป็นเป็นเป็นปีอีกหนึ่งอ่ากลยุทธ์ของเรานะครับเราก็เลยต้องรีบชิงปล่อยนะครับ ปล่อยในตอนแมลงอยู่แต่ว่าถ้าฝนตกแล้วเราเราก็น่าจะได้ตัดนะ ตัดโดยการถ้าลงแปลงไม่ได้ก็จะเป็นเครื่องสะพายบ่านะครับอ่าถ้าแปลงไหนที่ลงได้ก็น่าจะเป็นรถตัดหญ้านะครับประมาณนี้นะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ใครมีข้อสงสัยสอบถามซักถามเกี่ยวกับพวกเรื่องอ่ะ ตัดหญ้าพันหญ้าเครื่องตัดหญ้าอะไรก็สอบถามมาได้นะครับทั้งเพจ Facebook ธนภัทรเจริญฟาร์มคุ้มวัวสแตนเลสอำเภอพลจังหวัดขอนแก่นนะครับแล้วก็ทางช่องทางนี้แหละครับใต้คอมเมนต์ YouTube ก็ธนภัทรเจริญฟาร์ม บ้านหลักด่านตำบลหนองแวงโสภะอำเภอพลจังหวัดขอนแก่นแล้วก็อ่า TikTok ก็ธนภัทรเจริญฟาร์ม อำเภอพล จังหวัดขอนแก่นเหมือนกันนะครับอ่าของผมก็จะมีคอนเทนต์เกี่ยวกับเรื่องตัดหญ้าเลี้ยงวัวนี่แหละครับโอเคครับผมสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ